สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
อ๋อม สกาวใจใจกว้างอนุญาตสามีลงอ่าง น้อยใจแม่ไม่รักเพราะขอมาเลี้ยง อ๋อม สกาวใจออกมาเปิดใจชีวิตครอบครัวโดยเจ้าตัวเผยว่าพอแต่งงานกับสามีแล้ว อ๋อมคือคนที่ใจกว้างมากเปิดโอกาสให้สามีลงอ่างได้เลย เพราะถ้าเราอนุญาตแล้วไปจะไม่ผิด ถ้าไปลับหลังแล้วเรามารู้เราจะรู้สึกว่าโกหก แต่เขาก็ไม่ไปเราพูดให้เขาไปจริงๆคิดว่าอะไรที่ทำให้คู่ที่มีเรื่องกันบ่อยๆมากแต่ยังรักกันถึงทุกวันนี้คิดว่าเรารักเขาที่เขาเป็นเขาแล้วเขาก็รักเราที่เราเป็นเราแล้วก็มันเติมความรักให้กันทุกวันและทัศนคติต่างๆต้องไปในทิศทางเดียวกันด้วย สิบเก้า ปีถามว่าเบื่อไหมอ๋อมบอกได้เลยว่าไม่เคยเบื่อเลยเขาบอกเหมือนกันว่าไม่เคยเบื่อเลยเหมือนรักมันเพิ่มขึ้นทุกวันอะไรที่สามารถพูดคุยกันได้ในเรื่องของความไม่เข้าใจกันก็ต้องปรับไม่ต้องมีทิฐิหรอกถ้าเรื่องไหนเราไม่ผิดก็ขอโทษไปเถอะเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆคือคู่ที่มันใช่มันก็คือใช่จริงๆอ๋อมไม่ค่อยออกสื่อด้วยค่ะเรื่องส่วนตัวนี่เป็นรายการแรกเลยที่ได้มาพูดความในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องทุกอย่างเลยไม่ค่อยมีมุมนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะดูแล้วว่าเป็นคนตลกสนุกสนานนี่เป็นรายการแรกเลยพร้อมทั้งเจ้าตัวยังได้เผยถึงเรื่องราวปมในใจช่วงวัยเด็กของเธอที่มีต่อครอบครัวรวมถึงความเข้าใจผิดแบบเด็กๆน้อยใจพ่อแม่คิดว่ารักแต่น้องเลยคิดอยากฆ่าน้องแกล้งเอาขี้มูกใส่ในน้ำส้มให้น้องกินก่อนมาถึงวันที่ได้เคลียร์ใจกับคุณแม่จนปลดล็อกปมในใจทั้งหมดพ่อแม่ตนไม่ค่อยแสดงความรักกับลูกเท่าไหร่ทั้งที่เป็นลูกคนเดียวแต่ไม่เคยได้รับคำชมจากพ่อแม่เลยตอนเด็กจึงเป็นปมในใจคิดน้อยใจครอบครัวมาตลอดเพราะคิดว่าเขาไม่รักเราเลยพยายามทำทุกอย่างให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจเพื่อให้ได้คำชื่นชมอยากให้เขาชมทุกวันชมและภูมิใจว่าลูกคนนี้เก่งนะส่วนอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตนคิดน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รักคือแม่ไปขอลูกของลูกพี่ลูกน้องมาเลี้ยงมันเลยยิ่งตอกย้ำว่าแม่ไม่รักเราเลยจึงตั้งใจทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนคิดเสมอต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจบ้านอื่นทำไมเขารักกันเขาเฮฮากอดกันได้แต่บ้านเราเขาไปบอกคนอื่นลูกดีแต่ต่อหน้าเขาไม่พูดเขาไม่กอดเราเข้าไปกอดเขาก็ไม่ให้กอดเราก็ไปเจอกับรักครั้งแรกซึ่งเราก็จริงจังมากแต่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย ลุ่มหลงมั้งคะตอนนั้นถึงขนาดที่เรามองกระจกแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ตลกเลยช่วงนี้ ไม่มีความสุขในชีวิตเลยแล้วก็ร้องไห้ บอกตัวเองว่าฉันสงสารเธอเหลือเกิน สกาวใจเกิดอะไรกับชีวิตนี้
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ